ดิมาอีกป่ะมาอีกป่ะ อะดิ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 โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยอ้าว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  อ้าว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  บ๊ายบายบ๊ายบายอู้สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เกม RoV นะครับผมตอนนี้ Dextra ได้ทำการปรับใหม่กลายเป็นตัวละครที่โกงยิ่งขึ้นกว่าเดิมใน patch ปัจจุบันแต่ก็เป็นตัวละครที่เล่นยากใน patch ปัจจุบันเช่นกันฮะใช่แล้วฮะถ้าเราไป ทดลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมไปเลย let's go Passive skill ของ Dextra เนี่ย passive skill ของ Dextra เนี่ยทุกๆการโจมตีจะทำการเก็บ stack แล้วจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับตนเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราโจมตีกับฮีโร่เนี่ยมันก็จะเพิ่ม2 stack แต่ถ้าเกิดเราโจมตีให้กับ creep หรือ creep ป่ามันก็จะเพิ่มแค่1 stack ซึ่งจะสามารถเก็บได้สูงสุดถึง 16 ขั้น และถ้าเกิดว่าสูงสุดมากกว่านี้ก็จะทำการสร้างความเสียหายจริงทุกๆ 60 หน่วยซึ่งตามนี้เลยถ้าเกิดว่าเราทำการโจมตี creep ป่านะ เห็นไหม1 stack นี่ตามนี้แล้วถ้าเกิดว่าเราทำการโจมตีฮีโร่2 stack เอาแต่แบบเมื่อกี้มันขึ้นมา3 stack เพราะว่ามันมีค้างอันเก่าอยู่ เดี๋ยวผมพาดู เห็นไหม2 stack นี่ตามนี้เลย แล้วถ้าเกิดเราทำการโจมตีไปเรื่อยๆจนถึง16 stack ทำให้ตัวละคร Dextra นั้นโจมตีเร็วยิ่งขึ้นกว่าเดิม และสร้างความเสียหายจริง 60 หน่วยทุกๆการโจมตี ซึ่งจะประมาณนี้เลยตีตีเริ่มตีเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เห็นไหมดูสิ ดูสิเห็นไหมดูดิ Dextra เนี่ยตีเร็วขึ้นแรงขึ้นและเร็วขึ้นกว่าเดิมเป็นไง เนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อน Dextra มันจะเก็บแค่20 stack แล้วมันจะเป็นตัวละครขโมยพลังโจมตีมาแต่อันนี้คือกลายเป็นว่าเหมือนคล้ายๆโอเมนอะ ยิ่งตีมากเท่าไหร่มันยิ่งเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะใช่ยิ่งเหมือนแต่ว่า Dextra ก็ทำการ buff มาใหม่ก็คือ มันจะสร้างความเสียหายจริงแรงขึ้นยิ่งกว่าเดิมตามนั้นนะครับ โอเคนะครับเราจะมาดูที่ skill หนึ่งของ Dextra นะครับ skill หนึ่งของ Dextra เนี่ยก็คือจะ ล้าง CC เป็นตัวละครที่แบบว่ายกเลิกสถานะลดความเร็วทันที แล้วก็การโจมตีเข้าจะไปจะสร้างเสริมพลัง จะสร้างความเสียหาย 300 หน่วย และลดความเร็วศัตรูลง 50%เป็นเวลา 1 วินาที ในขณะนี้เธอจะต้านทานและเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 50 หน่วยทุก 0.5 วินาที สูงสุด 6 ขั้น หากวิ่งชนศัตรูจะสร้างความเสียหาย 100 damage และการเพิ่มความเร็วจะคงอยู่หลังสิ้นสุดในการชาร์จ 3 วิก็คือ ตัวละครปกติ Dextra เนี่ยจะมันเป็นตัวละครที่แบบว่าเช็คพุ่มใช่ไหม skill หนึ่งอ่ะแต่ตอนนี้ก็คือ Dextra นั้นเราไม่ต้องทำการกดค้างเราแค่ทำการกดแล้วก็ปล่อยนี่ตามนี้ แล้วถ้าเกิดว่า Dextra ไปชนกับคนมันจะทำการสร้างความเสียหาย แล้วเราก็จะได้ stack ของสร้างความเสียหายมาเดี๋ยวผม cooldown อย่างนี้ดีกว่า โอเค Dextra วิ่งผ่านนะครับ
From now on,
แต่ต้องชนกับคนนะไม่ใช่แบบเดินผ่านนะต้องเดินกับชนคนจริงๆมันถึงจะไอ้นี่ แบบทำการแบบจะได้ stack แล้วก็ต้องเอาใส่อีกฝั่งเห็นไหมนี่แล้วถ้าเกิดเราทำการโจมตีมันก็จะลดความเร็วลง 50% เป็นเวลา1วิแถมตัวละครเดต้าก็แบบยังไม่ได้ความเร็วเพิ่มแต่ถ้าเกิดว่าเดต้าเนี่ยทำการเดินไปเรื่อยๆแล้วแบบจนวิ่งจนหลอดหมดเนี่ยมันก็จะได้ความเร็วเพิ่มขึ้นเห็นไหมนี่ประมาณนี้เห็นไหมดูดินะดูมีความเร็วขึ้นแต่ถ้าเกิดเราทำการกด skill ทีหนึ่งแล้วกดทำการโจมตีเห็นไหมความเร็วก็จะไม่ได้ตามนี้เลยก็ถือว่า skill หนึ่งมีประโยชน์มากเพราะว่าเราสามารถไปเติมไฟให้เพื่อนค่อนข้างทันอย่างเช่นเราอยู่เลนกลางเราก็วิ่งไปบน แล้วเราก็จะได้ความเร็วการเคลื่อนที่ประมาณ3วิมาเห็นไหมตัวดิเร็วมากคือเร็วแบบโอ้โหแค่ มันเคลียร์เลนกลางปุ๊บก็ไปเคลียร์เลนบนต่ออะไรอย่างนี้คือกลายเป็นว่าเดต้าแบบตัวละครที่สามารถเคลียร์เลนก็ได้ค่อนข้างไวยิ่งขึ้นกว่าเดิมตามนั้นนะครับ ส่วน skill ที่2นะครับ skill ที่2ของเดต้าเนี่ยได้ทำการปรับใหม่ก็คือจะสร้างเลื่อยออกมาจะสร้างความเสียหาย200 damage จากนั้นเลื่อยโลหิตจะเคลื่อนที่เข้าหาเดต้าพร้อมกับลากเป้าหมายมาแล้วก็จะสร้างความเสียหาย200หน่วยและเมื่อโลหิตเข้าถึงตัวจะระเบิดสร้างความเสียหายอีก200หน่วย ทุกครั้ง ทุกศัตรูที่โดนโจมตีจะฟื้นฟู 2% ของพลังชีวิตสูงสุดหากเป็นฮีโร่จะทำการฟื้นฟู3% ขอโทษทีนะครับ จะทำการฟื้นฟู 3% ของพลังชีวิตสูงสุดก็คือเดต้าจะทำการสร้างความเสียหายด้วยการถึง3ครั้ง ครับ1คือเลื่อยลงมา2คือลากลงมา3คือระเบิดรอบตัวตามนี้เลย ดูกันนะครับ1 2 3แล้วเราก็จะได้ stack มาด้วยโอ้ เป็น skill ที่มีประโยชน์มากเลยเพราะว่าหนึ่งคือเราสามารถทำการสร้างความเสียหายได้2คือเราสามารถทำการเก็บ stack ได้3คือเราสามารถทำการฟื้นฟูได้ถึงมันจะฟื้นฟูได้ค่อนข้างน้อยแต่เดต้านั้นก็เป็นตัวละครที่ต้องแลกเลือดซึ่งถามว่าโอเคไหมก็โอเคเพราะมันเป็นตัวละครที่ เน้นเชิงแบบในเชิงแบบดวลกันอะแบบดวลปะทะกันอะไรอย่างเงี้ย แล้ว skill 2ค่อนข้างที่จะแบบป่วนชาวบ้านมากเพราะว่าแบบคนกำลัง fight กันอยู่แล้วเราแบบ skill 2มาพอดีเราก็แค่ทำการปล่อยแล้วก็กดล่างมาเห็นไหมเนี่ยประมาณแล้วเราก็ทำการตีตีไปเรื่อยๆประมาณนี้เลยตามนี้เป็นไง skill 2โคตรมีประโยชน์เลย แล้วก็ skill ultimate นะครับของเดต้าจะทำการปรับใหม่ เดต้าจะคลายสถานะควบคุมในขณะเดียวกันจะทำการแปลงความเสียหายที่ได้รับจะเป็นการฟื้นฟู skill ใช้งานอัตโนมัติเมื่อสามารถใช้งานได้และเข้าสู่ช่วงเวลา cooldown หรือก็คือปกติเนี่ยเดต้าเราต้องทำการกด skill เองใช่ไหมแล้วมันจะทำการฟื้นฟูเลือดตาม SP สูงสุด 20% ทุกๆการโจมตี แต่ตอนนี้ก็คือเราไม่ต้องไปกดแล้วเราจะปล่อย auto ได้เลยโดยที่เรานั้นไม่ต้องทำการไปกดเราแค่ทำการปล่อยให้ตัวละครเดต้านั้นก็คือแบบตัวละครเราไปโจมตีอีกฝั่งแล้วเดี๋ยว skill เดี๋ยวมันก็กดเองอ่ะมันกดเอาเองอัตโนมัติอยู่แล้วถ้าเกิดว่ามัน cooldown ทันนะเพราะมันค่อนข้าง cooldown ค่อนข้างนานอยู่ ทุกๆการโจมตีที่เดต้าโดนจะทำการฟื้นฟูเลือดทั้งหมดเลยใช่แหละฮะแต่ถ้าเกิดว่าทำการหยุด หรือชะงักที่หนึ่งอ่ะเดต้าก็จะ skill ultimate ก็จะไม่ทำงานตามนั้นก็อย่างเช่นประมาณนี้ ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมเปิด cooldown ก่อนนะอันนี้เปิด cooldown ก่อนนี่โดนตีไปโดนตีไปครับ โอเคภารกิจทำงานครับไอ้ ultimate ทำงานเห็นไหมเห็นไหมมันทุกการโจมตี แต่ก็นี่มันแต่มันมีเวลา cooldown ของมันอยู่ ซึ่งเราสามารถดูที่หลอด ultimate เห็นไหมมันจะมีหลอด ultimate อยู่ข้างบน ซึ่งอาจจะค่อนข้างดูยากหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นหลอดบนหัวเราเลย แต่เวลาเข้าปะทะจะค่อนข้างดูยาก เพราะว่ามันแบบเกิดการปะทะแล้วเราจะไม่ค่อยเห็นหลอดกันเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าเนี่ย แล้วแถมเวลา cooldown เนี่ยค่อนข้างนานมากๆ เพราะมันใช้เวลา cooldown ตั้ง 50 วินาที ถึงเราจะออก item อะไรต่างๆ เข้าไปแล้วก็มันยังไงมันก็ยังเยอะอยู่ดี เดี๋ยวผมจะเอาเงินให้ดูนะ ตอนนี้ 50 วินาทีกลายเป็น 32 วินาที ซึ่ง cooldown ก็ยังนานอยู่ แต่ก็ต้องทำใจหน่อย เพราะว่าตัวละครเดต้านะก็ต้องเป็นตัวละครที่ต้องเข้าปะทะ ซึ่งมันอาจจะต้องเป็นตัวละครที่แบบต้องใช้ประโยชน์แบบเข้าปะทะแบบเชิงสู้ fight หรืออะไรอย่างนี้ แล้วมันเป็นตัวละครที่ตีเร็วตีไวอะไรอย่างนี้ มันค่อนข้างที่จะโกงไปหน่อยเนาะ ตอนนี้นะครับผมโอเค งั้นเราไปดูที่ item กันเลยดีกว่านะครับ ไอเทมของ Dextra ก็ตามนี้เลย อันนี้จะเป็นไอเทมของ offlane ซึ่งผมนั้นก็คิดว่าเป็นเซตที่ดีที่สุดแล้ว ใช่ ที่จริง rune เนี่ย rune ผมอยากได้เป็น rune อันนี้ อยากได้เป็น rune นี้อยู่ เอ้ยเออพลังแฝงตัวที ตอนแรกอยากได้เป็นพลังแฝงแบบนี้ แต่น่าเสียดายที่ผมไม่ได้เอาพลังแฝงอันนี้มาเนี่ย คือมันมีข้อเสียคือมันจะไล่ตามไม่ค่อยทัน มันไล่ตามทันแหละ แต่หลังๆมาแบบอีกฝั่งอ่ะ มันจะเริ่มหนีได้ เพราะตัวละครเดต้ามันเป็นตัวละครที่มันต้องเข้าในระยะประชิดในระดับหนึ่ง ซึ่งอีกฝั่งส่วนใหญ่ๆมันเป็นตัวละครพิ้วสำหรับผมคิดว่าเอาพลังแฝงอันเก่าที่ผมวางไว้เนี่ยจะโอเคสักกว่าอีกนี่จะเป็นพลังแฝงตามนี้เลยเนาะ ส่วน rune ก็จะเป็นตามนี้เลย ก็จะมี critical โอกาสติด critical 1.6%แล้วก็ rune สีม่วงเนี่ยก็จะเป็น rune ตามนี้ก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็ความเร็วในการโจมตีอีกอันนึงก็จะเป็นดูดเลือด เพราะว่าทำให้ตัวละครเดต้าแบบดูดเลือดหน่อยอะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็นจอเกาะอะไรประมาณนี้เนาะ ส่วน skill ก็ skill Challenger ก็เป็น execute มาตอนที่จริงเอาแฟดมาก็ได้นะ แต่ผมคิดว่าเอา execute มาจบ damage จะดีกว่า ส่วนถามว่า roam ในตำแหน่ง roam เดต้ามันเอาไปควรเล่นดีไหมเอาจริงนะมันเล่นไม่ได้แล้วอะมันเป็นตัวละครที่มันต้องเข้าในระยะแบบไปสู้คนอะคิดว่าเอาไป roam มันค่อนข้างที่จะใช้ยาก แต่ก็ยังเล่นได้นะ แต่แค่มันยังแบบใช้ยากเออแบบเหมือนเข้าแค่แป๊บๆแล้วก็ออกอะไรประมาณเนี้ยคือสำหรับผมคือมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวผมไปลองในหลังๆก็ได้ แต่ผมขอไปเล่นในตำแหน่ง offlane ก่อนดีกว่าเนาะโอเคนะครับ ไปเลย let's go
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
ผมแนะนำให้อัพ skill 2ให้กับ Dextra นะครับ เพราะ skill 2 Dextra เนี่ยมันจะมีประโยชน์มากกว่า skill 1 skill 1ปกติเมื่อก่อนก็มีประโยชน์นะ แต่ก็ มันยังไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เอาจริงคือปกติ Dextra มันก็ควรอัพ skill 2เป็นหลักนะ เพราะว่า skill 2มันสร้างความเสียหายได้ค่อนข้างดีกว่าเยอะเลย ใช่
So long.
แถมทุกๆแถมยังดีนะเนี่ยที่มี passive ของ Dextra เนี่ยทำการแบบ มีผลกับ creep ด้วยแบบ มีผลกับ skill อะไรพวกนี้มันก็เลยแบบใช้ง่ายยิ่งขึ้นกว่าเดิม นี่ สู้กับ อันเลนเหรอ ก็โอเคอยู่นะ โอเคเนาะโจมตีเรื่อยๆ นี่ มันจะสร้างความเสียหายจริงไปเรื่อยๆ สวยตามนั้นนะครับ นี่บอกแล้วเล่นง่ายจะตาย โอ้ น่าเสียดายจังนี่มีนกกระจิบมาแล้ว อย่างเดียวที่เราเอาพลังแฝงนี้มาเนี่ยเพราะพลังแฝงนี้มามันก็ช่วยแบบให้เราสามารถ ทำ damage แบบระยะไกลได้โดยที่เรานะไม่ต้องไปเข้าใกล้มันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดต้ามันค่อนข้างที่จะแบบ มันเข้าระยะประชิดค่อนข้างยากอะถ้าเกิดไปเจอพวกตัวละครเว้นระยะห่างอะไรพวกเนี้ย ยังดีที่มันมีผลกับ creep ด้วยพวก passive อะไรพวกนี้ เอ้ยไม่ใช่ passive ดิ skill โอเค เอาซี่ โอ้ว้าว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  โอ้มีผลทำงานด้วยเว้ยสวย
Friends to have fun.
บัต โอ้ เอาสิ เอาสิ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 เออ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 สวยแตก โอ้ยเกือบได้อะไรแล้วเนี่ยเมื่อกี้เกือบได้อะไรแล้วเกือบได้อะไรแล้วแต่น่าเสียดายเมื่อกี้โดน Butterfly โดน Butterfly กระโดดทันที แต่อีกฝั่งมันรู้นะอีกฝั่งมันรู้ท่านอีกฝั่งมันรู้อีกฝั่งมันรู้ว่าคนเว้นระยะห่าง เดี๋ยว โห
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
คนเว้นระยะห่างแบบควรหนีมันค่อนข้างแก้ง่ายอยู่ในตอนเนี้ย แต่เอาเถอะ
ได้เลย ระวังพุ่มไม้ด้วย What's a home? Buff ฟ้าเรายังไม่เกิด Never had one.
ไหวบัว จะบอกโดนนี้ไปแล้วอะ ไหนดูซิรถกอศัตรูเนาะแล้วก็ไปหาเพื่อน
From now on, your life is my life.
เราไม่ต้องไปดีกว่าอีกฝั่งมันมากันเยอะแล้ว ระวัง Butterfly นะ Butterfly หายนะ โอ้ย ระวังบัตนะระวังบัตนะบัตอยู่ตรงนั้นนะระวังบัตนะ
Just say the word and I'll be there.
อือหือ อ้าวได้คลิปเฉยเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจม
เอาดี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 
ช่วยด้วย อาญาได้เลย
เอาดิ เอาดิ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 เออเออ เออเอาดิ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 เออเออเออใครจะอยู่ใครจะไปใครจะอยู่ใครจะไปเออเออเอ็งอยู่เอ็งอยู่เอ็งอยู่เอ็งไม่อยู่แล้วเออ bye bye เออเพื่อนเก็บงานด้วยโอ้โห เอาจริงนะเราปากขมิบอยู่เนี่ยเมื่อกี้เราแบบเอ้ยอดีตระหว่างใครจะอยู่ใครจะไปอ่ะเออนี่แหละโอ้โหสู้กับอเลนนี่คือต้องลุ้นแบบโอ้โหลุ้นแบบใจแล้วก็ตื่นเต้นตื่นเต้นว่าแม่งใครจะอยู่ใครจะไปวะใครจะอยู่ใครจะไป อย่างนี้ที่ของอเลนมันยังมาไม่เยอะนี่เรามีเจาะเกาะแล้วไง <laughs> โอ้แต่เงินนำตั้ง400หรอโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวนะทำไมทูเลนเออเดี๋ยว โอ้ยใจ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  สวยสวยโอ้สวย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  อะดิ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 โอ้โหทีเดียวเองทีเดียวเองทีเดียวเอง น่าเสียดายจัง เพื่อน เอวไม่มี ulti ไม่มี ulti เพื่อนเพื่อนเพื่อนเลนล่างเลนล่างเพื่อนเลนล่างเพื่อน มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยเออ เออนั่นแหละครับขอบคุณมากครับที่ให้เลือดโอ้ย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  เอาจีเอาดิเอาดิเอาดิเออเออเอออ่ะอ่ะ สวยพี่สวย ฟิน รู้สึกฟินจริงๆเลยขอบคุณครับที่ให้ สดชื่นว่ะ โอเคเนาะขอบคุณมากครับที่ให้คิวผม เอเอเอ เออ
From now on,
ไหวพอ
your life is my life.
เล่นบนตู้เล่นบนตู้เล่นบนตู้ ไอ ulti มาแล้ว ulti มาแล้วเอ้ยเอ็งเอาหน้าเอ็งเอาหลังไปเดี๋ยวฉันเอาหน้าเองเออ
The word and I'll be there.
เออเอออะดิอะดิ อะดิเออ อะดิอะดิมาอีกป่ะมาอีกป่ะ อะดิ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 โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยอ้าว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  อ้าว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  bye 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 อุ้ยเกือบโดนลงหัวเกือบลงหัวเกือบลงหัวไม่ล่ะนี่โอ้ยอุตส่าห์แบบมี ultimate แบบจะเข้าไปเอา kill ซะหน่อยปะโถ โอ้ข้างบนน่าตื่นเต้นจังอยากเข้าไปเหลือเกินแต่ เรามัน offlane อ่ะต้องแยกดันหน่อยต้องแยกดันหน่อย ต้องทำใจหน่อยต้องทำใจหน่อย
What's a home?
อู้โคตรแรง อู้แรงมากเลยอ่ะ แล้วสักพักนึงก็จะมีตัวละครอะไรโผล่มา ไม่มีจริงด้วยเว้ย โอเค ไม่โดนเลยไม่โดนเลย มากันเพียบเลยมากันเพียบเลยอะเดอะเด
Now on,
โอ้ยลงหัว
is
ไม่ไม่ลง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  โอ้โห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  ดึงมันมาดึงมันมาดึงมันมาดึงโจมตีใครอ่ะ อะดิอะดิ อะดิเออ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 อะดิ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 สวยเป็นไงเราเป็นตัวล่อเว้ย เออเออ อะไรโอ้โดนโดด โอ้โหโอ้โหบัตบัตบัตโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาไงเอาไงเอาไงโอ้โห โอ้โหบัตเดี๋ยวนะมีโอ้โหก็ว่าอยู่ทำไมเอาบัตไม่ได้เลยไม่มีตัดเลือดนี่เอง อ้าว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 อาญาลงอาญาลงเป็นอะไรที่อ่ะ เก็บได้ไงวะเนี่ย ตีมา อ่ะมาตีไป เอาไงตีไปตีไป โอ้ยลงหัวอีกแล้วลงหัวอีกแล้วเหรอ สักความเสียหายไป สักพักนึงก็อยู่นี่อยู่ไหมไม่อยู่ไม่อยู่เนาะว่าทำไมไม่อยู่วะ
ได้เลย
จะเย็นๆหน่อยเย็นๆหน่อยแล้วเราจะไปดันป้อมยังไงดีวะเนี่ย มันอยู่เลนกลางเราก็ต้องไปเลนบนแทน ไหนดูซิ น่าจะได้อยู่ ได้อยู่เนาะ
ถอยได้เลย
ได้ไหมมีมาไหม
From now on, your life is my life.
อะดิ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  ว้าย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  skill cooldown ทันทีเลย skill cooldown ทันทีเลยโอ้โหมากันเยอะเลย โอ้โหแล้วอย่างนี้เราจะโอ้โหมีบอมีบอมีบอ อะดิ โอ้โหอย่างเงี้ยอย่าง อ่ะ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  โอ้โหเรียบร้อย โอเค ตามนั้นนะครับเล่นก็อยู่ได้แค่นี้แหละ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ตอนแรกยังดีๆอยู่เลยทำไมจู่ๆมันเป็นอย่างนี้เลยวะไม่เข้าใจ แต่เถอะผมก็พยายามได้แค่นี้แหละ <laughs> โอเค ก็ ช่วยได้แค่นี้แหละทำอะไรไม่ได้ โอเค ไอ้ตามนี้นะครับ MVP ของเกม Dextra นะครับผม นี่เป็นตัวละครที่เข้าระยะประชิดค่อนข้างเก่งใช้ได้ แต่ก็ถ้าเกิดเจอพวกตัวเว้นระยะห่าง หรือว่าจุดการโจมตีหรืออะไรพวกนี้ก็อาจจะชนะไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะตามนี้นะครับ นี่ โอ้สกอร์ค่อนข้างที่จะไปทางแบบ แจกเยอะใช้ได้แฮะ ส่วนข้อมูลไหนดูซิข้อมูลสร้างความเสียหาย68,000โอ้สร้างความเสียหายค่อนข้างเยอะแฮะแล้วความเสียหายก็เยอะเหมือนกันแถม teamfight ก็น้อยแต่ก็ยังดีกว่าไม่เข้าอะเนาะ สร้างความเสียหายเอาตัวรอดฟาร์มแล้วก็สถิติแล้วก็ทีมตามนี้นะครับ โอเคนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้รอตัวไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย